กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับได้เป็นสีขาวนะครับเบาะไฟฟ้าคู่นะเป็นตัว Minor Change นะครับ ตัวนี้เลขไมล์หกหมื่นห้าพัน นะครับเลขไมล์หกหมื่นห้าพัน รถป้ายแดงมือเดียวนะครับกับ Honda Accord นะครับใหม่ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับทะเบียน หกหกเก้า คันนี้นะครับเลขไมล์หกหมื่นห้าพัน รถปี ยี่สิบ นะครับผมบอกเลยว่าเสนอขายในราคาสุดประหยัดแน่นอนนะครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถใหม่ป้ายแดงมาอีกแล้วนะครับสำหรับรถ warranty ศูนย์นะครับ คันนี้คือ Honda Accord นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ รถตัวใหม่ Minor Change ไฟหน้า แอล อี ดี ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ เลขไมล์หกหมื่นห้าพัน กิโล ทะเบียนสวย หกหกเก้า นะครับ คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ตัวใหม่เลยนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้เรามี สอง สี เรามีสีเทาดำแล้วก็สีขาวมุกคันนี้นะครับ เป็น อี แอล เหมือนกันนะครับ แต่คันนั้นสีเทาดำเป็นปี สิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ด้านหน้าคันปี ยี่สิบ เนี่ย ตัวกระจังนะ จากตรงนี้ที่เคยเป็นโครเมียมนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำ piano black หมดเลยนะครับ ตัดกับโครเมียมตรงโลโก้ Honda นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ เป็น Full แอล อี ดี นะครับ เป็น Full แอล อี ดี นะครับ มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วไฟตัดหมอกตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยมากนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มนะครับ เรื่องไฟเลยนะครับสำหรับ Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo คันนี้ผมบอกเลยว่าขับดีมากนะครับ เป็นรถซีดานที่แบบสปอร์ตประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรุ่น อี แอล ด้วยนะครับ ตัวนี้นะชุดกันชนด้านหน้าแนบสนิทอย่างนี้นะครับ ใครที่อยากหารถสวยๆนะครับ น้องๆป้ายแดงนะครับ ติดต่อผมในทอโต้ได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ คันนี้ล้อแม็กนะ เป็นล้อแม็กตัวท็อปเลยนะครับ ปัดหน้าเงานะครับ เป็นแม็กก้านนะครับ ห้าก้าน ปัดหน้าเงา ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ คันนี้รัดด้วยยางมิชลินนะครับ สองสองห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง เบิกใหม่นะครับ รถสวยๆนะครับ ด้านข้างเดิมๆ สีเดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็มีตัว dynamic นะ ตรงชายล่างเป็นเส้นโครเมียมนะครับ กุญแจเป็น smart keyless สองดอกนะครับ มีรีโมทที่เป็นตัวรีโมท start engine นั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ มี lane watch นะครับที่กระจกมาให้นะครับ มี lane watch ที่กระจกมาให้ด้วยนะครับ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มีกล้องตรงนี้นะ เป็น lane watch นะครับ นะสวยสุดๆเลยสำหรับคันนี้คือ HONDA Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ใหม่นะครับด้านข้างตัดด้วยโครเมียมนะครับเสา A เสา B เดิมหมด นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่รถสวยๆนะต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งซีดานที่ทรงสปอร์ตนะครับขับง่ายนะครับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กและวัยรุ่นใช้ได้หมดเลยคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ระบบ iVTEC นะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับรัดด้วยยางมิชลิน นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะตัวรถการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับ กระจกเดิมนะกระจกเดิมหมดเลย นะครับ คือคันนี้ ตอนแรกๆอ่ะตอนออกมาใหม่ๆอ่ะ ผมก็มองว่ารถมันหน้ามันแปลกๆนะครับแต่พอมาได้ขับจริงอยู่ สองสาม คันนะก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเครถมัน ออกแบบมาลักษณะแบบนี้นะก็คือเป็นทรงสปอร์ตนะครับอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมัน นะครับด้านหลังกันชนก็ minor change หมดเลยนะเป็นเส้นโครเมียมตัดกับไฟ นะครับเป็นเส้นโครเมียมตัดกับไฟทับทิมด้านท้าย นะครับสวยๆแบบนี้ นะครับ ไฟเบรกนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวนะไปมีแค่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะที่เป็นหลอดไส้ที่เหลือเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับคันนี้คือ Accord ตัวใหม่ นะครับตัว Minor Change ของปัจจุบันเลยนะครับ ฝาท้ายนะเปิดไฟฟ้าสั่งเปิดรีโมทได้เหมือนกัน นะครับสั่งเปิดรีโมทได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ยกเหมือนตัว Camry นะมันแค่กระดกขึ้นเฉยๆ นะครับกระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะครับมีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับห้องเก็บสัมภาระก็กว้างๆแบบนี้นะครับพร้อมตัวถาดย่างนะมีโลโก้ Accord อยู่ นะครับดูโครงสร้างตัวรถด้านท้ายนะครับนี่เม็ดอาร์ค เดิมเลยนะร่องนงร่องน้ำสวยเนียนตามากนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าป้ายแดงมือเดียวสุดๆนะถ้าใครที่กำลังมองหานะสำหรับตัว HONDA Accord นะป้ายแดงล้านสี่ ล้านสี่ล้านห้านะครับตอนนี้เราขายหนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพันบาท นะฟังไม่ผิดนะหนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพันบาทรถปียี่สิบ warranty ศูนย์ยังเหลือ นะครับคันนี้คือ Honda Accord นะครับตัวสีขาวนะครับ รถสวยมากๆนะ Accord เนี่ยเขาออกแบบมาด้วยแบบดีไซน์ที่ทรงสปอร์ตแล้วก็เขาเอาใจใส่เรื่องตัว เรื่องตัวเบาะแถวสองนะครับนะท่านผู้ชมลองดูนะครับตัวเบาะแถวสองของ Accord เนี่ย ช่วงระหว่างเนี้ยมันมีความกว้างช่วง legroom นะครับแล้วก็ตัวพนักพิง นะครับแล้วตัวเบาะฐานตรงเนี้ยมันจะยาว นะเวลานั่งอ่ะหัวเข่าเรามันจะลงร่องพอดีแล้วมันจะรู้สึกสบายนะครับ ประตูนะก็เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับหุ้มด้วยหนังอันนี้ก็หนัง นะครับตรงนี้เป็นลายไม้นะครับตัดกับสีเทา กระจกเป็นออโต้นะครับทั้งสี่บานเลยนะครับกระจกเป็นออโต้ทั้งหมด นะครับตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะครับแต่ไม่ได้มีม่านข้างมานะ นะครับม่านหลังไฟฟ้าตัวเบาะหลังก็เป็นสีดำ นะครับใหญ่ๆแบบนี้ นะครับโครงสร้างตัวรถก็เนี่ยเดิมๆนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คเดิมอยู่ครบหมดนะครับ รถไม่เคยทำสีนะดูนะนี่นะเห็นแถบๆไหมนะครับตัวนี้คือรถอยู่ในโครงสร้างเดิม นะครับตัวเบาะนะครับเป็น standard แบบนี้เลยนะครับเป็นสีแบบนี้นะครับแล้วก็มีลวดลายแบบนี้ นะครับอันนี้คือ HONDA Accord คือต้องบอกว่าจริงๆเขาออกแบบมาแบบ มันก็ไม่ได้หรูจ๋าขนาดนั้นนะมันก็ไม่ได้หรูแบบหรูแบบ Camry นะครับแต่เรื่องการใช้งานนะระบบเครื่องยนต์นะระบบระบบภายในเนี่ยคือภายในห้องโดยสารเนี่ยผมยอมรับเลยว่า Honda Accord เนี่ยกว้างแม้กระทั่ง Gen แปด Gen เก้า Gen สิบเนี่ยคันนี้คือ Gen สิบ ห้องโดยสารกว้างแบบกว้างมากๆนะกว้างแบบ กว้างแล้วนั่งสบายด้วยนะครับสำหรับ Accord นะถ้าใครสนใจนะครับสำหรับ Honda Accord ตัวนี้นะตัว Minor Change นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ผมเนทออโต้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยเนาะ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับรถก็จะมาประมาณนี้เลยสวยๆเดิมๆคันนี้ปี ยี่สิบ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาท กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ออโต้คู่หน้า เซ็นทรัลล็อก ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า Memory Seat สอง จุด นะครับซอกประตูเดิมแก้ไม่แกะนะรถ warranty ศูนย์นะซื้อไปสบายใจได้นะครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีความจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับรถตรวจสอบประวัติได้ปุ่ม Push Start Traction Control นะครับแล้วก็การปรับเซต Trip A Trip B ความสว่างอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เป็นปุ่ม Lane Watch นะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้ พวงมาลัยเป็น Full Multi Function นะครับมีระบบ Cruise Control มาให้นะมีระบบ Cruise Control มาให้มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift บวกลบ สองฝั่ง นะครับที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้นะไฟหน้าเปิดปิดก็ออโต้ นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็นี่ผมเปิดใช้งานให้ชมนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นเข็มกวาดนะแต่เป็นจอดิจิตอลหมดแล้ว นะครับเลขไมล์ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโล นะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับพร้อมจอนะครับตัว ทัชสกรีนที่เป็นจอตั้งขนาดใหญ่ นะครับรถสวยมากๆคันนี้นะสามารถเชื่อมต่อ อ่า Android นะครับ Apple CarPlay Android Bluetooth ต่อได้หมดเลย นะครับสะท้อนภาพหน้าจอได้นะครับผมบอกเลยว่าสวยมาก ระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวา ฝั่งนี้ยี่สิบสามฝั่งนู้นยี่สิบห้าอย่างนี้นะครับแอร์เป็น Dual Zone นะครับ แล้วก็มีตัว ที่ ที่พวกที่ชาร์จอะไรต่างๆก็จะอยู่ด้านล่างนะไอ้ตรงโลโก้ที่เป็น ยู เอส บี ตรงนั้นคือเอาสายแท้ของ iPhone หรือ Android มาเสียบนะครับมันก็สามารถแสดงผล Google Map ขึ้นไปจอนี้ได้ นะครับใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเครื่องยนต์ ซี วี ที เกียร์ ซี วี ที แล้ว นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มีโหมดการขับขี่ให้ สอง โหมด โหมดสปอร์ตและโหมด eco mode ประหยัดน้ำมันนะครับ และ Accord คันนี้มาพร้อมเบรกมือ ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับ แล้วก็มีระบบ auto brake hold มาให้ก็คือตรงนี้ ที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นที่เก็บของขนาดใหญ่ นะครับ เปิดได้นะสไลด์ได้เปิดได้นะครับ ตัวนี้ นะผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะคุ้มค่ามากๆสำหรับ Honda Accord แล้วเครื่องยนต์ดีประหยัดน้ำมัน นะครับ และเป็นเบาะไฟฟ้าคู่มี Memory Seat ให้อย่างดี นะครับ ตัวนี้เป็นระบบเครื่องยนต์การทำงานของ Honda เนี่ยผมว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะทราบดีเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ระบบ i-VTEC นะครับหนึ่งมันประหยัดน้ำมันสองอัตราเร่งแซงดีนะครับ คือประหยัดน้ำมันมากเลยนะ ยิ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่เป็นพันห้าเทอร์โบนะ นะครับมันถูกพัฒนาขึ้นมานะมันได้แรงบันดาลใจมาจากตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ นะครับ คือต้องบอกว่าเนี่ยเครื่องยนต์เป็น Dream Earth ก็คือเครื่องรักโลกประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วห้องเครื่องเนี่ยวางมาเต็มหน้ารถ นะครับ นะต้องบอกว่าสวยงามจริงๆสำหรับคันนี้นะครับฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานเลยนะคันนี้คือรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ Honda Accord Gen สิบ สีขาวนะครับ หรือใครไม่ชอบสีขาวอยากได้สีเทาดำเราก็มีนะครับ เรามี สองคัน นะครับ Toyota Camry เราก็ยังมีนะครับ หัวน็อตฝากระโปรง นะเนี่ยไม่มีแกะ นะครับน็อตเดิม นะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะ ซีลทางมะพร้าวทุกอย่างเนียนๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะในราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ Honda Accord นะครับถ่ายรีวิวแบบเห็นทุกซอกทุกมุม นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี บริการฉุกเฉิน หนึ่ง ปี นะครับนะผมบอกเลยว่ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับในหัวน็อต นะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูกันจะๆนะครับจะได้ตัดสินใจได้เลยทีเดียวถ้าใครสนใจนะตัว Honda Accord สีขาวคันนี้ นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้าตัว Accord ตัวนี้อยู่นะครับ Gen สิบ นะครับ Gen สิบ สีขาวสุดสวย ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เบาะไฟฟ้าคู่ เกียร์ Paddle Shift Lane Watch จอตั้ง สีขาว กระจังหน้าดำ gloss ถ่ายแบบ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ